เฉาก๊วยดวงหรือดี
เฉาก๊วยแท้ เฉาก๊วยดวงฤดี เฉาก๊วยเหนียว
เชี่ยพี่กำลังโล โลเป็นไอ้นี่อยู่ทหารนะครับ
พี่เฉาก๊วยพี่
เนี่ย เฉาก๊วย เออเคลื่อนที่ด้วยวิธีการโผ
พี่ เฉาก๊วยครับ
นี
กำลัง่ลบอยู่
นะครับ เห็นไหมเออเขาไม่ว่าง
พี่ ว่าแต่พี่ทำอะไร
คุณมาอยู่ในสนามรบเนี่ย
กำลังลบเขมรอยู่ เฉาก๊วยมาบริการพี่
ไอ้เหี้ย อุ้ยเนี่ยขำเลยอ่ะ
พี่ เฉาก๊วยครับ พี่เฉาก๊วยไหม
ขำมาก
ลบเขมร
อะไรวะแม่ง โอ้เครียดขำจนเครียดเลยกูฮัฟฟ่า มีหมาพังสมองมาแล้ว แต่ละอาทิตย์หนักขึ้นเรื่อยๆที่จริงวันนี้เราต้องมีไลฟ์ด้วยเนี่ยไปธุระมานี่ไปเจอคนนี้ด้วยไปเจอคนนี้มาด้วยนะนี่พี่เข้าไปขอลายเซ็นนักหน่อยปะโถเอ้ยติดธุระใครที่ชอบมีมฮาพังสมองอย่าลืมฝากกดไลค์ให้ถึง ห้าด่วนอุงอิงแตกยกตี้ฝ่าฝืนจริยะร้ายแรงปมคลิปเสียงอันขึ้นพ้นตำแหน่งทั้งคณะ แม่งเหมือนโดนดีดนิ้วอะ สลายหายไปในพริบตา
อย่างแรกเลยนะคะ ก็ด้วยความเคารพ
หินอ่อน
ต่อกระบวนการยุติธรรมนะคะที่ฉันขอน้อมรับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญค่ะ
คุณภูมิ จะถ่ายแฟลชเยอะดิแสบตา
แต่ว่าในฐานะคนไทยคนหนึ่งนะคะ ก็ขอยืนยันค่ะ ว่าขอยืนยันความ บริสุทธิ์ใจนะคะ ความตั้งใจอย่างแท้จริง
ผมเชื่อ
ประเทศไทยเปลี่ยนทันที
มีกินมีใช้
มีเกียรติมีศักดิ์ศรี
เปิดชื่อห้าคนแคนดิเดตนายกโอ้โห แม่ง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ยังอยู่อีกเหรอ ชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงลุงตู่กลับมาอีกรอบหนึ่งอ่ะกูต้องทำคลิปเดินไปเชียงใหม่แล้วนะเว้ย เก่งตรวจพบความผิวไหวเฮ้ยพี่หนู มองเฮ้ยยิ้มแล้วตอนนี้ เขาเรียกว่ายิ้มแบบไม่เห็นฟัน ยิ้มแบบมีเลสไนอ่ะ มาลายใจเย็นๆครับเฮ้ยอะไรวะเนี่ยรูปซ้ายรอดว่ะอุ้ยแต่รูปขวาไม่รอดแล้วทำไว้สองโพไง เพื่อพี่คนนี้แม่นมากเอ้ยโอ้คนแม่นเลยไม่รอด รอดหรือไม่รอดอุ้ยโห โห ผมว่าอันนี้เป็น อีกหนึ่งเรื่องเลยเนี่ยยูลองดึงไหมสนใจป่ะกูว่ามึงรีบดึงออกมาเลยว่ายแหละไม่ไหวแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลุ่มเสื้อแดงดีใจหลังศาลวินิจฉัยนายกพ้นสภาพ ฮะ นี่อะไรเนี่ย เฮ้ยนาตาชาหมดเลยนี่หว่าเย้ พ้นสภาพแล้วเย้ เย้ โอ้ เอาเริ่มหูป้ายแล้วเริ่มเริ่มรู้ตัวแล้วว่าฟังผิด อ๋อ อะไรวะเนี่ย โอ้ยโหแล้วเริ่มมีเสียงโห อะไร ทั้งกองเชียร์ทั้งนู่นนี่นั่นล่วงมาแล้วคาเค้นนักข่าว เฮ้ยโคตร dark เลยแซ็กสไนเดอร์เป็น ผู้กำกับข่าวอีกทีนึงผมร้องไห้เลยที่ติดใจอยู่คือผมอยู่ไหนตอนพวกคุณลำบาก ฮะตอนที่กูเป็นหนี้อยู่ เออมึงอยู่ไหนวะไอ้หนุ่มเด็กเขมรแถวชายแดนหลังจากสถานการณ์ชายแดนสงบแล้วต้องกลับมาเรียนที่ฝั่งไทย แม่ง โอ้โห โอ้โห ลำบากมาก โอ้โห มัน อุ้ยโคตร dark เลยอ่ะ สอง moment พี่น้องหมอบีออนอุ๋ง
วันนี้มากินข้าวกับใครยังไม่รู้ น้องสาวเมื่อชาติที่แล้ว
ด้วยเป็นน้องสาวนะคะไม่ได้พี่สาวค่ะ
อะไรตะกี้อะไรนะพี่สาวกับน้องชาย
พี่สาวน้องชาย
อ้าวโอเค
น้องสาวพี่ชายชาติที่แล้วพวกเขาทั้งคู่เป็นแค่พี่น้องกันไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นผมเชื่อในความบริสุทธิ์ใจของทั้งคู่น้องออนเป็นกุลสตรีที่ดีงามทั้งวาจาใจจิตใจจะไม่ยอมให้ชายใดถึงเนื้อต้องตัวอย่างแน่นอนผมเชื่อมั่นในน้องออนถึงจะมีภาพว่าทั้งคู่ไปเที่ยวกันสองต่อสองแต่น้องออนนั้นจิตใจดีงามเธอนั้นถือหลักกุลสตรีไทย เธอจะไม่ยอมให้หมอบีเข้ามาทำอะไรที่เสื่อมเสียถึงแม้ทั้งคู่จะนอนห้องเดียวกันเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวกูกูว่าแม่งแปลกๆแล้วอะไรเนี่ยเฮ้ยผมไม่ได้เป็นคนโพสต์หรือว่าอะไรนะครับผมมาอ่านตาม โพสต์จากเพจนี้กระทู้ดราม่าพันทิป วี สอง ขึ้นเป็น วี สอง ด้วยคนเป็นลางเลยแล้วที่บ้านอยู่กันกี่คนล่ะบ้านดำน่ะสามมีพี่บีภรรยาและน้องอีกคนหนึ่งน้องเจ้าของรถจิมมี่ใช่ไหมแอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลยเอ้ยใช่ครับเอ้ยยิ้มด้วยอะไรวะโอตาและเอาหวัง ร้องให้ทำไมมึงร้องให้กันทำไมฮะร้องให้กันทำไม
ด่าเลยค่ะด่าไปเลยค่ะ ไม่รู้สึกอะไรหรอกค่ะ ขอบคุณค่ะ เห็นได้ดีหน่อยไม่ได้เลยจะฉุดลังอย่างเดียว ไม่ใช่แอนตี้เธอเป็น
เออ
เอฟ ซี เรา เธอจำเอาไว้เธอเป็น
ใช่มันมีพวกที่แบบ
เอฟ ซีเราเธออยู่เฉยๆก็โดนด่าเออช่างมันนะคะ
คอยใส่ร้ายอะไรเงี้ย เชื่อนะจริง
ด่าเลยค่ะด่า
จริง ขนาดกูยังโดนด่าเลยกูไม่ทำอะไรผิดเลยเนี่ยเดินก้าวผิดก้าวโดนด่าแล้วปกติออกคนกระแสเลยจบออนอุ๋งสมัยก่อนโอตาไปรอ หนึ่งพัน คนเสียเงินสามร้อยห้าสิบบาทจับมือแปดวิ อืมก็ปกติป่ะตอนนั้นน่ะโอ้โหก็บินแค่สี่แปดก็ก็มาจริงอ่ะนะใครก็อยากไปไอ้นี่ไปจุงไปเจอตัวจริงกูตรงนะกูไม่อยากอ่านคอมเมนต์เลยไอ้เหี้ย เชี่ยดรโสพลว่าตอนหนุ่มๆหล่อสู้ ซี เค ได้บอกครับเฮ้ยนี่หนุ่มแว่นว่า เทสแว่นอีกแล้วว่าหนุ่มตี เด็กเจหงเหรอครับ เพื่อนผมบอกว่าถ้าด็อกเตอร์ไม่โอนเงินเติมทูให้มัน มันจะเอารูปด็อกเตอร์รูปนี้จาก อย่าทำอย่างนั้นไอ้ดุมปั้นหุ่นเพื่อสุขภาพไม่ปั้นหุ่นเพื่อรอ baby ตอกในอนาคตอันนั้นนะใช่ที่รักปั้นหุ่นรอเขาตอกนะ มุกนี้ไม่ขำอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเนี่ยขอโทษครับเครียดเลยอ่ะ ที่จริงเขาก็ปั้นให้ baby ในอนาคตต่อกันแหละแต่แค่ไม่ใช่มึงแค่นั้นเอง คมจนกูต้องดมยาเลยมุกนี้ไม่ขำอ่ะขำเลยกูไอ้นอนเป็นผักจัดให้ตามคำขอโอ้โห นอนเป็นผักจริงด้วยนี่ผักกาดขาวซาด้านน่ะนะยังมีปักหมุดวะกูอยากได้วะเจ๊ไฝมิชลินป้าติ๋มบิสโต ไอ้เหี้ยนุ่มฟูเลยอะเหมือนไข่เจียวที่กำลังเจียวอยู่ตรงนี้เลยบอกแค่นี้ถ้าเป็นคุณจะเลือกไปทางไหนโอ้โห ถ้าให้ผมเลือกแล้วจริงๆเลยนะครับเนี่ยผมขออนุญาตเลือกฝั่งขวาแบบไม่คิดอะไรเลยมอส แบ็กมิดบูคอง อุ้ย อุ้ยผู้ลิงเสยหนี อุ้ยลิงเสยว่ะเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้เฮีย อุ้ยนี่เสยเฮ้ยไอ้เหี้ยกูควรตีละเฮ้ยแต่ว่าจริงๆบูคองมันควรจะเป็นอย่างนี้นะ เข้าใจว่า นี่กวนตีนมันเก่งอยู่แล้วไง เนี่ยฉากเล่นรอบสองเออเสยกวนตีน นี่เอาดิมาดิยังไง ดูเสยดู อยากเสย จู้ แล้วเสยเออนี่ไอ้ บูคองมันกวนตีนอยู่แล้วเนี่ยเข้ากับ character เว้ยเหมาะสัตว์โลกใต้ทะเลในมุมที่คุณอาจไม่เคยเห็นมาก่อนนี่ปลากระเบนนะครับน่ากลัวมากนะตอนอยู่ในเกมกูหลอนปลากระเบนเลยนี่ ปลาปักเป้า ปลาหมึกพอลนี่ว่าตอนแบบตัวเล็กๆอยู่นะครับน่ามาผัดกะเพราว่ะ เฮ้ย นี่มันตูดแห่งท้องทะเลเฮียแม่งเพิ่งตื่นมาเนี่ยมึงอะเฮ้ยเหมื่อยเฮียนี่ โอ้ยเฮียใครเปิดไฟไว้เสือ โอ้โห เชี่ยตัวเนี้ยเฝ้าดีๆเลยนะเว้ยระวังหายอยากบอก Ten is need new one ประกาศตามหาพี่เทรนเนอร์คนใหม่ช่วยหนูหน่อยค่ะคนเก่าไม่โอเคน้ำหนักหนูหนึ่งร้อยโลร้อยโลจริงเหรอคะจริงค่ะเหมือนไม่ถึงใช่ไหมคะ เหมือนมากกว่าร้อยโลค่ะประมาณร้อยห้าสิบ เฮ้ย ทำไมมึงมึงมึงใจร้ายอย่างนี้ไอ้แตงโมป๊อปสยามเกือบโดนเปิดที่สยาม เฮ้ย อีกแล้วเหรอวะ
หลังจากนี้มึงจะจบไหม
นี่ตอนเข้าปะทะเหรอ
ก็ต่างคนต่างอยู่
ก็กูถามว่าหลังจากนี้มึงจะจบไหม
เฮ้ย
ก็ไม่ยุ่งอยู่แล้วไง
ฮะ
ก็ไม่ยุ่งอยู่แล้วก็ต่างคนต่าง
ไม่ยุ่งอะไรต่อหน้ามึงอีกอย่างลับหลังมึงอีกอย่างอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
คุยให้จบ
ป๊อป ถ่ายรูป เอฟซีด้วย
วันนั้นอ่ะมึงไป
เฮ้ยใจเย็นนุ่มใจเย็นถ่ายรูปคู่สาว
พาไปโรงพักมึงพูดกับตำรวจว่าไง ฮะ มึงพูดกับตำรวจว่าไง
มายังไงเนี่ย
ฮะ
มายังไงเนี่ย
มึงพูดกับตำรวจว่าไง
เฮ้ย
ก็ไม่ได้พูดว่าอะไรมายังไง
มึงบอกว่าอะไร มึงบอกว่าเลิกด่าเลิกอะไรกันไม่ใช่เหรอ
อะไรก็ไม่ได้ยุ่ง
เฮ้ย
อืม
ไม่มีอะไรไม่โดนไม่โดนเคลียร์กันได้เอ่ออะไรวะเนี่ยลูกแพ้นมวัวอยากทราบนมแม่เป็นนมวัวไหมคะ ฮะ นมแม่เป็นนมวัวไหมคะ นมแม่ แม่เป็นอะไรหรือว่าแม่เป็นวัววะไอ้สัสกูเครียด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 ใส่ถุงเถอะอย่ามีลูกเลยสัญชาตญาณความเป็นครูดีมากเด็กรถล้มไม่มีการถามไถ่สารทุกข์สุขดิบเลยเออเลิศว่ากูลองอ่านข้อความครูน้องเอวาลาค่ะรถล้มถลอกเป็นแถบเลยค่ะครูตอบว่าค่ะอะไรวะ ก็ ก็ปกติป่ะถ้าเป็นครูอ่ะถ้ากูเป็นครูมีแม่พิมพ์มาบอกอย่างนี้กูก็น่าจะตอบว่าครับเหมือนกันเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะกูไม่รู้จะถามอะไรเพราะกูรู้หมดแล้วไงลูกมึงลาเพราะรถล้มถลอกเป็นแถบเนี่ยครบแล้วโอเคกูรู้แล้วเอวาไม่ได้มาเรียนไม่ใช่ลูกกูด้วยไอ้เหี้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตัวแม่อะไรเนี่ยขอบคุณที่ติดตามสมัครเป็นสมาชิกเฮ้ยเดี๋ยวกูว่าไม่ใช่ละมั้งเนี่ยไอ้เหี้ยเฟซปลอมมะเนี่ยเหี้ยกา you are going to get เมื่อการนี้ลงสนามน้องมองปรีของวันด้าห้าร้อยต้องหลบหนีคุณชาเดิน ชาติก็รักแต่รูปนี้ไม่ไหวว่าโอ้ย เฮ้ยขอใช้การ์ดใบเมื่อกี้นี้งดน้ำเปล่าวันที่หนึ่งเฮ้ย เดี๋ยวนะนุ่ม แปลกๆนะเนี่ยกูหิวน้ำเลยไอ้นี่หมาเหนือวะแม่งงดน้ำเปล่าเลยโอ้โหกินเยอะๆน้ำอ่ะโกรสอังกฤษโกดเมียงปลาหุ้ยสมจ้อยกระดอทุ่มทุ่มทุยห้าเหตุการณ์เต็มกราฟ
เขาหักหลบใครหรือเปล่าหรือเขามาไง
ไม่ได้หักหลบมันสะบัดครับ
สะบัดเหรอ
สะบัดตีลังกาครับ
เหรอ
ตีลังกาชนเสาไฟฟ้า
โอ้ยนี่จานดำเลยเนี่ย ไอสัตว์ไอ้
ลุงลุงก็ขับมาแล้วมันสะบัดเหรอ
ใช่
กูว่าแม่งควรให้
ชนเสาไฟฟ้าเลยเหรอ
ใช่
เป็นอันดับหนึ่งนะเว้ย
ไม่ได้หักหลบใครนะ
ไม่ได้หักหลบ
มีเหนือกว่า
หรือ
มัน
นี้ก่อน
ใครชนแกเปล่าเราเห็นไหมเนี่ย
ไม่มีไม่มีเขามา
ไม่มี
เนี่ย
คนเดียว
แล้วมีรถวิ่งสวนมาไหม
เขาเรียกว่าผู้พบเห็นเหตุการณ์
ไม่มี
มีรถวิ่งตามเขาไหม
ไม่มีนะครับ
ไม่มี
สะบัดสะบัดแล้วก็แล้ว
ไม่มีนะเกิดอุบัติเหตุ
สะบัดแล้วก็ชนเสาไฟฟ้า
ต่อยแม่งให้หมดเลยสัตว์ทั้งทั้ง
เอาเฮ้ย
ทั้งทั้งทั้งคันรถเลยสัตว์เดี๋ยวก่อนเอาให้หน้าขมำเลยเดี๋ยวก่อน
ต่อยกัน
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
แม่ง
เฮ้ยกัดฟันด้วย
แยกแยะหน่อยดิวะไอ้สัตว์เสพไม่เสพอ่ะดูไม่เป็นเหรอดีดไม่ดีด
อุ้ย เฮ้ยดูไม่เป็นเหรอเอ้ย
ไอ้เหี้ยอย่าเอาไอ้หน้าหักเลยสัตว์จะดู
เออหนัก
อยากหน้าหักไอ้เหี้ย
หักแน่
เหี้ยเอาไอ้หน้าขมำเลยสัตว์
อืม
น้ำเมยบอกว่าเข้าไปขอขอเงินที่บ้านเขา
แต่มี
ในบ้านน่ะ
ลุงข้างบ้าน
อ่า
ไม่ได้เคยเข้าไปครับ
อ่าไม่ได้เคยเข้าไปริมน้ำเลยตรงนั้นน่ะ
ไม่เคยครับ
เคยเปล่าลุง
ไม่เคยเข้าไปเลยแต่เมื่อเช้าไปไปแถวๆ
ครับครับ
ลุงไม่เคยกูเชื่อกูเชื่อ
บ้านเขาอยู่
เดินผ่านไป
ลุง
ข้ามสะพานปูนไปครับ
ไม่มี ไม่มีระแวง
แล้วไปแวะร้านค้าไหม
ไม่ได้แวะครับ
ไม่มีจับผิด
อ๋อไม่ได้แวะ
ครับครับ
ไม่มีพิรุธ
ไปทำอะไรตรงนั้นนะพี่
ไปขอตังค์พระกินก๋วยเตี๋ยวครับ
ปกติ
ได้ไหมได้ตังค์ไหม
เห็นไหม
ได้ครับ
กินก๋วยเตี๋ยวจริง
ได้
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
ตีลังกาผมว่าจะเป็นแจ็คสันหวัง
อืม
แจ็คสันหวัง
ไอ้นี่เป็นอย่างนี้มานานหรือยัง
ผมบอก
ใช่
เป็นได้สี่เดือน
อาการมันเป็นยังไง
กูว่าคนนี้น่าจะให้เป็นอันดับห้านะเว้ย
จั่งใดผมก็งงสิไปไสมาไสก็บ่ได้
อืม
เพราะว่า
เนี่ย
ผมยังบ้าผีอยู่
เนี่ยกูว่านี้ต้องอันดับห้า
ถ้าผมขึ้นไปสวรรค์เป็นเทื่อแรกเด้อ
อืม
ผมชี้นิ้วแค่สองเทื่อผมได้ขึ้นไปสวรรค์แล้ว
อืม
อยากเห็นแม่นบ่
ถ้าชี้เหรอลูก เอามาจากของหนูนะ
น้องลูกเต๋า
จานนี้ของเราใช่ไหม
กรามใหญ่จัด
ในป่าใช่ไหม
เจ้าของเลยอ่ะ
อ๋อเจ้าของเลย
อะไรวะเนี่ย
ตำรวจต่อพอกันละมูฟัง มึงไม่จับเหียงโดน
สวัสดีครับ
เดี๋ยวกูเรียกเขา
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ทหารเก่าหรือว่าอะไรนะ
ตำรวจ
ตำรวจทหารเก่าตำรวจ
หยุด
ตำรวจใส่แว่นด้วย เฮ้ยยศพันตรีว่ะ
พ่อเป็นตำรวจ
พ่อเป็นตำรวจ
ตำรวจที่ไหน
ตำรวจกรมทางหลวง
ที่ไหน
แล้วพ่อเราติดยาพ่อเราไม่ว่า
ก็ดังเหลืองเลย
ไม่ว่าหรอกครับเพราะเขาทำงานที่อวกาศ
พ่อเราไม่เสพ เฮ้ยตำรวจอวกาศเลยเหรอวะเชื่อแล้วเนี่ยโอเคครับคุณผู้ดูเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ยาวแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าไม่มีอะไรเล่นแล้วมีมกูใครที่อยากแบ่งปันรอยยิ้มคลิปมีม โพสต์ปั่นปั่นสมองอยากจะพังสมองด้วยกันแค่ลงมาในกลุ่มสุ่มนี้มีมีมได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ไปละ ไปดิ แปด